ฝากกดติดด้วยครับ
สวัสดีครับสวัสดีพบกับซ่องบ้านนอกออนซอนสวัสดี FC ลาวอุ๋งอิงสวัสดี FC สาวน้อยเพชรแพงครับ วันนี้เรามาพอกันอีกคลิปหนึ่งครับคลิปนี้เอาพูดถึงการ หลาวอุ๋งอิง หลังจากที่ไปลองไปล่ำเพิ่นกับอาจารย์บิ๊กภูมิลินมาแล้วพี่น้อง ลองล่ำในจังมือน้องก็มาฝึก ฟ้อนล่ำเพิ่น ฝึกฟ้อนลำเพื่อน เป็นลีลาการฟ้อนที่สวยอ่อนซ้อยพี่น้องเป็น ลีลาลำเพื่อนที่สวยงาม ผมคิดว่าคล้ายๆลีลาการฟ้อนนี่มันจะคล้ายกับแม่ฮันนี่อยู่หน่อยหนึ่งพี่น้อง พี่น้องเบิ่งให้ดีนะครับเดี๋ยวเข้าไปชมบรรยากาศ การ ลำเพื่อนของอุ๋งอิงครับพี่น้องครับ เอาเบิ่งกันเลยพี่น้องลีลาการฟ้อนของลาวเท่า เป็นไงพี่น้อง ลีลาการอ่อนช้อยการ ฟ้อนล่ำคล้ายๆจะคล้ายแม่ฮันนี่เขาคือเสมอเลยพี่น้อง คลิปนี้ผมเอามาจากคลิปของคลิปเรียวของพ่อเอก พ่อแม่น้องอิงลำเพลิน Official ครับ เป็นการลีลา ฟ้อนและอ่อนช้อยครับเขาคิดทอดตอน เสือหมองไฟนะพี่น้องเนาะเสือหมองไฟตอนนี้ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันอีกรอบนึงพี่น้องมันต้องเบิ่งหลายๆรอบถึงจะไพเราะ นี่การฝึกนี่น่าจะฝึก ล่ำ บอกผู้ใดที่บอกว่าน้องล่ำฟ้อนลำเพิ่นมาเป็นให้มาเบิ่งคลิปนี้เลยครับผม พวกแอนตี้ทั้งหลายที่แอนตี้เกี่ยวกับน้องนี่ให้มา ในขนาดลีลาการฟ้อนครั้งแรกของการ ได้ฝึกบริษัทกี่มือยังได้ขนาดนี้พี่น้อง การฝึก หลายมือลองล่ำหลายมือนี่ รับรองว่าปังครับลีลาการฟ้อนนี่ เอาเบิ่งอีกรอบเอาเบิ่งอีกรอบพี่น้อง ฤดูกาลหน้านี่ รับรองได้เลยว่า พ่อแม่ FC นี่จะได้เห็นลีลาการฟ้อนการอ้อนซอย ลายล่ำของอุ๋งอิง เนี่ยขนาด บ่ท่านใดปานใดแล้วกันใส่สุดเข้าไปนี่กระโปรงสุดพงสุดเพชรพี่น้องรับรองว่า สุดยอดครับ คลิปนี้ผมเอามาจากเพจพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋ง เพิ่นลงไว้ครับเรียกการฟ้อนผู้ใดอยากเห็นเต็มๆก็เข้าไปเบิ่ง เพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำ พ่อแม่นะเพจพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งครับผม เดี๋ยวเราไปเบิ่งอีกเทื่อนึงแล้วเราก็ จะได้ปิดคลิปกันครับเอาพี่น้องเอาเบิ่งผู้ใดเบิ่งบ่ติดใจเบิ่งเข้าไปครับลีลาการฟ้อน
นั่นแหละ เออขึ้นเหลียวเบิ่งมือเจ้าของนี่
แล้วก็ฤดูกาลหน้า น้องอิงจะได้รับ บทใดเรื่องหรือได้รับบทแก้วนามาบอกว่าเขาล่ำเรื่องแก้วนามาพี่น้อง
แล้วไปข้างหลังมองมือเจ้าของด้วยค่อยๆ
นี่อยากให้พี่น้องเห็นหลายๆท่าของการลีลาการ ร่ายรำของอุ๋งอิ๋ง
ค่อยๆแยง
ที่ฝึกมาจากอาจารย์บิ๊กภูวรินทร์นี่
เหลียวเบิ่งมือเหลียวเบิ่งมือแล้วไปข้างหลังเหลียวเบิ่งมือ
ลีลาการฟ้อนนี่คือแต่ลีลาการล่ำ ผมว่านี่
เลิศ
ฤดูกาลหน้าสุดปังครับสุดว้าวแน่นอนฝากติดตาม กีฬาของอิงเฮาครับผมพี่น้องแล้วก็ คลิปนี้ผมมีอย่างหลายพี่น้องคลิปนี้มาฝากกันไว้สำนี้การ เป็นน้ำจิ้มซื่อๆสันมีคลิปยาวๆเขาสามารถเอามาให้พี่น้องเบิ่งอีก กะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ้านนอกออนชอนนะครับเด้อ ช่องบ้านนอกออนชอนนี่มา เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอีหลาของอิงเฮาโดยเฉพาะครับพี่น้องแล้วก็มีบางสอดแทรกกันระหว่างเขาจะเป็นเกี่ยวกับหมอลำ เขาจะนำเสนอเฉพาะอีหลาของอิงหรือคนในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องการนำเสนอที่มันเป็นประเด็นที่มันเป็น จะนำเสนอแนวง่ายๆ คือให้ เขาจะให้เห็นให้ คนหัวาเนี่ยคือ อุ๋งอิ๋งมีดีแบบไหนอุ๋งอิ๋งมีดีจังไดที่จะได้เป็น ถึงได้ดังขนาดนี้เขาจะมานำเสนอให้พี่น้องฟังพี่น้องได้เบิ่งตลอดฝากกดไลค์กดแชร์หรือกดกระดิ่งไว้พี่น้องเดี๋ยว คลิปต่างๆผมจะเอามาลงให้เบิ่ง สำหรับแฟนคลับอุ๋งอิ๋ง ก็เรื่องเล่าต่างๆเขาสามารถลงให้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ส่องมานอนพันนอกออนชอนด้วยนะครับด้วยพี่น้องเด้อเพราะว่า ตอนนี้ส่องมานอนออนชอนก็ถูกจับกัด การมองเห็นกับฝากพ่อแม่เข้าไปคอมเมนต์หลายๆดันหลายๆจะได้ เห็นหลายๆจะได้เปิดกว้างครับเพราะว่าเขานำเสนอน้องอิงในทางที่ให้โลกรู้ให้ทุกคนรู้ว่าน้องมีดีจังใด เขาจะได้เห็นเขาจะได้คนฮักน้องคนที่มาแอนตี้น้องก็จะได้ ว่าเอ้ยอุ๋งอิ๋งเขามีดีดีครับพี่น้องก็คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ